สวัสดีครับ อีกสักคลิปหนึ่งเนาะ ก็ล่าผีบอสนะครับที่ Rocky Ford อันนี้ก็อยู่กันกับเกม Warz สยามนะครับ โอ้ยต้นไม้ Warz สยาม MMO ครับผม อยู่ที่ Rocky Ford Warz สยาม MMO อยู่ที่ Rocky Ford ผมเล่น Warz สยามครั้งแรกเมื่อปี 2014 ช่วงมีนาเมษาปิดเทอมใหญ่ แล้วหลังจากนั้นก็เล่นจนถึงปี 2015 2016โอ้ยเป็นบอสนี่หว่า โอ้หน่อยโอ้ย นี่ต้องขึ้น ชิบหายโดดไม่ได้ เฮ้ยมันถึงนี่หว่า มันต้องแอบไปรษณีย์แล้ว เดี๋ยวเว้ย มาเลยร้อน โอ้ย กว่าบอสแม่งจะตาย หมวกซอร่อนป่ะวะเนี่ย งูใส่หมวกอะไรอยู่วะ มีแต่ของบ้าๆบอๆงั้น หัวจรวด RPG มันคืออะไรวะ คริสตัลคลินิกเอาไว้ทำอะไรวะ เฮ้ยดูคลิป